สวัสดีครับพบกับปู่ชอบเล่าช่วงเล่าสู่กันฟังและการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวของสาวเสียงดีจากมหาสารคามน้องกีตาร์นิภาพรให้กับ FC แฟนคลับน้องกีตาร์ได้รับทราบสำหรับคลิปนี้ระหว่างรอความเคลื่อนไหวของน้องกีตาร์ผมจะมาอัปเดตคิวงานที่ยังเหลืออยู่ของน้องกีตาร์ให้กับทุกๆท่านได้รับทราบคิวงานน้องกีตาร์จากตารางคิวงานยังคงเหลืออีก2คิวงานนะครับในวันที่ 29 มีนาคมนี้น้องต้องเข้ากรุงเทพมหานครอีกครั้งเพื่อไปรายการดวลเพลงชิงทุนและในวันที่ 31 คิวงานสุดท้ายของเดือนมีนาคมนี้น้องจะไปขึ้นเวทีในงานมหกรรมลูกทุ่งเน็ตเวิร์กเปิดตลาดขึ้นลูกทุ่งเน็ตเวิร์กตลาดนัดเสรีคูบัวจังหวัดราชบุรีเวลาขึ้นเวที 19 นาฬิกาเป็นต้นไป FC แฟนคลับที่จังหวัดราชบุรีเตรียมไปรับความสนุกความสุขได้เลยนะครับวันที่ 31 มีนาคมนี้ปิดท้ายด้วยภาพบรรยากาศความสนุกงานคอนเสิร์ตล่าสุดที่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์เชิญชมได้เลยครับ
ดอกจานมาแล้วคนของนาคนเดือนกุมภามีนาเมษายนที่ทอดปันใจคนจนที่เคยเป็นต้นดอกจานบานใจ ดอกจานบานเมื่อปีไกลที่ยังจำได้ใจตอนกระโดดสัญญาที่ข้างของคนน้ำตาจะลงที่ถึงคนรักเดิน ไปใส่น้องนวลน้อง เจ้ามาสัญญาคนเติมดอกจานบานกลางทุ่งเดิมที่เราเคยเริ่มสบตาสัญญา เอาพอนะ เราคนให้หัวใจคนเราเราคนให้หัวใจคนเราเลยมันสงเราเราเราไปฝากให้เป็นหัวใจเลยเราที่ไปเฮ็ดยังไงหัวใจเฮ็ดยังไงหัวใจเฮ็ดยังไงเจ้าคนที่เรา เจ้าบอกเจ้าคนทางคนดอกจานดอกไม้หัวใจสูงกันเก็บดอกจานมันในสัญญา จักจันเสียไรร้องมาคอยอ้อนกลับมาต้องเสีย คำว่าคนรักบ่อย ยังมาสะดุดหยุดลงตรงนั้น ที่ทางดอกจานที่มาดำเดียวได้ไรเจ้าดอกจานไปบ้านกลางทุ่งไปบ้านในคงเสียแล้วละน้องอาจจะลาประดับใจผู้ใดน้องที่คนพอ รอทำลา อันสักเสียงให้ดังให้จ้า ยุ่งมาทางสัญญาของเรานั้นไม่ทำสัญญาของเราเห็นของเราระบาดให้มันบ่สมที่มาคนกับเราความรักความสว่างยังบ่สั่ง ปันใจไปให้ใครเขาครองไปให้ทุ่มทองมา เป็นลุงแดงถึงยามดอกสีแดงใจแสดงแต่ขอ วันไหล วันวันวัน
สำหรับคลิปนี้ต้องขอจบการอัปเดตความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับสาวเสียงดีจากมหาสารคามน้องกีตาร์นิภาพรไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป ขอขอบคุณข้อมูลจากน้องกีตาร์นิภาพรและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับปู่ชอบเล่าด้วยนะครับ ขอบคุณครับ